สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์โพสต์อิโมจิ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราไว้มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกได้นะครับผมแล้วมาเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยนะฮะก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มเปลี่ยนค่าเงินปุ่มตั้งค่าบัญชีนะฮะแล้วก็ยอดเงินในช่องเขียวๆนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกก็จะไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะ เพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับ โดยทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ โดยช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นอ่า คิว อาร์ Code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยช่องทางที่สองจะเป็นแอปธนาคารแนบสลีปนะครับชิปเล่อังเปาวอลเล็ตนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับผม ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นประวัติเติมเงินนะครับอยู่ตรงนี้ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ มาเลือกที่ Facebook นะครับผมด้านบนมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับผมเลือกที่ Facebook นะครับไลค์โพสต์อิโมจินะครับผมมาเลือกทางบริการนะครับผมก็จะมีอิโมจิให้เราเลือกหลายตัวเลยนะครับผมทุกตัวเลยแล้วก็จะมี เป็นบล็อกๆนะครับบริการก็จะมี rate ราคาที่ต่างกันนะครับแล้วก็ความเร็วที่ต่างกันเพื่อนๆลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับในวันนี้ผมจะเลือกเป็นหัวเราะแล้วกันนะครับผม มาด้านล่างนะครับผมมีช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโพสต์นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดไลค์โพสต์อิโมจินะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดไลค์อิโมจิที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมก็จะมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ห้าสิบนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งแสนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับตอนนี้ที่หน้าโพสต์มียอดไลค์อิโมจินะครับอยู่ที่สามนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเข้ามา copy link โพสต์นะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์ ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะฮะถูกมากๆเลยนะฮะแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ หากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับก็มาคลิกที่นี่ได้เลยนะครับ ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับผม โดยด้านขวามือนะครับจะเป็นสถานะออเดอร์นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น รายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะ หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับที่เคยกดกันมาก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่ คำสั่งซื้อใหม่ครับหรือหน้าแรกนะครับก็จะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับก็พบกดเข้ามาก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็หากเพื่อนๆพบปัญหานะครับอย่างเช่น กดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ หรือจะเป็นปัญหาอื่นๆในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม เอ็ม จี เอช นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะฮะ เพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับผมมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะฮะเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับ แล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดอ่าไลค์อิโมจินะครับอยู่ที่สามนะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ อ่าจากสามเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบสามแล้วนะครับเพื่อนๆก็กำลังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับสิบสี่แล้วนะฮะ อ่าก็กำลังเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆแล้วดีกว่านะฮะมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิขึ้นมาแล้วนะครับผมเรากดหัวเราะกันไปที่หนึ่งร้อยนะครับผมตอนนี้ก็จากเดิมนะครับมีอยู่สามก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหกแล้วนะครับ ก็มียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับสามยอดนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับเขาใจดีนะครับชอบแถมให้ลูกค้าอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะก็บริการกันรวดเร็วมากเลยนะครับค่าบริการก็ถูกและในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ไปด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ ในในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมเข้ามาใช้งานกันนะฮะสวัสดีครับ